ตัวนี้นะคะจะเป็นลูกหมากปีกนกบนของ Toyota TOYOTA Tiger นะคะ แกะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะรีวิวเลย รูนะคะ รูอยู่ที่แปดมิลนะคะ แปดมิลทั้งสี่รูเลย แล้วก็ระยะห่างนะคะ จับเวอร์เนียแบบนี้เลย ยี่สิบ ยี่สิบสามมิลค่ะ นะคะ เท่ากันทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ จับเวอร์เนียแบบนี้เลยนะคะ ชิดในแบบนี้ แปดสิบสองมิล ด้านในนี่ก็ หกสิบหกมิลค่ะ น็อตลูกหมากนะคะ เดี๋ยววัดน็อตลูกหมากให้ น็อตลูกหมากน่าจะสิบ สิบสี่มิลค่ะ น็อตลูกหมากนะคะ ตามนี้เลย